สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานสิพาพี่น้องมาปลูกข้าวโพดจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้บรรยากาศกะครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะพี่น้อง นั่นจ้ะ บ่าวใต้ก็ขุดหลุมให้สาวอีสานจ้ะ บรรยากาศคือฝนจะตกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง สิได้ฮอดไสบุนี่จ้ะ ฝนก็ลงสิลงดอกแล้ว ภาษาใต้เพิ่นเอิ้นลงดอกเลยจ้ะ ฝนฝนตกรินน่ะจ้ะ บรรยากาศดีอยู่จ้ะพี่น้อง บรรยากาศแดดร่มลมตกมื้อนี้ เหมาะเลยจ้ะปลูกข้าวโพด ใส่หลุมละสองเม็ดไปเลยจ้ะพี่น้อง จัดเต็มไปเลย มาเด้อจ้ะ มาซอยสาวอีสานปลูกข้าวโพด ฝนมาเราก็สิได้กินแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ปลูกไว้เทื่อมันงอกเดี๋ยวสาวอีสานสิพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานเด้อจ้ะ ออกหัวหรือออกก้อยเนาะ บรรยากาศดีจ้ะมื้อนี้บ่ร้อน ส่วนบรรยากาศสวยงามมากจ้า บรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศดีอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง โพดนี่ก็อายุเก็บเกี่ยวเพิ่นประมาณ หนึ่งถึงสองเดือนจ้ะพี่น้อง แล้วแต่สภาพอันนี้เพิ่น สภาพน้ำสภาพการใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินเด้อจ้ะพี่น้อง การเตรียมดินก็บ่ยากนะจ๊ะพี่น้องไถ ตากดิน ประมาณเดือนหนึ่ง ก็ซับตามมาซับให้ดินมันร่วนแหน่จักหน่อย เพราะช่วงนี้ดินแข็งจ้ะพี่น้อง ดินมันแข็งช่วงนี้ จ้าพี่น้องหลังจากที่เสร็จจากปลูกข้าวโพดเฮาก็มาเพาะเมล็ดพันธุ์ฟักทองต่อเด้อจ้าพี่น้อง นี่มื้อนี้สาวอีสานเพาะมีอยู่สองสองสายพันธุ์จ้าพี่น้อง มีพันธุ์ข้าวตอกห้าเจ็ดสาม เอฟ หนึ่งจ้า แล้วก็มีพันธุ์มรกตดำสามห้า เอฟ หนึ่ง ของสอนแดงนะจ้าพี่น้อง สาวอีสานก็มาเพาะวัสดุอุปกรณ์ก็มีหนึ่งล่างเพาะจ้าพี่น้องแล้วก็สองมีเป็นดินลำดวนจ้า ดินลำดวนเพิ่นสิมีธาตุอาหารอยู่ในดินจ้า เฮ็ดให้ดินบ่ร่วนเด้อจ้าเวลาเราปลูกก็ปลูกง่ายจับกันเป็นก้อนดี จ้ามาสาวอีสานสิพาไปปลูกเด้อจ้าบัดนี้
อ๋อ
เราไปเพาะ เออกระบอกนี่มีอะไรเนาะ อันในนี้เพิ่นก็สิมีวิธีการใส่บอกใส่ปุ๋ยพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง พันธุ์ข้าวตอกนี่มีอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าวันหลังหยอดเมล็ดเด้อจ้ะ การใส่ปุ๋ยก็ยี่สิบเอ็ดวันใส่ยูเรียสิบกรัมจ้ะพี่น้องหรือประมาณช้อนหนึ่ง ยี่สิบแปดวันใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า ต้นละช้อนจ้ะพี่น้อง สามสิบห้าวันใส่ยูเรียอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้องสิบกรัมต่อต้น แล้วก็สี่สิบสองวันจ้ะหลังแตกดอกก็ใส่ <coughs> ใส่ปุ๋ยสูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์จ้ะพี่น้อง สิบกรัมต่อต้นจ้ะเพิ่นก็สิติดผลดีจ้ะพี่น้อง สามารถปลูกกันเลยเนาะ
แบบกระป๋องหมดแล้ว เอาแบบซองมา
ไหนอะ
ทิ่มลงไปแบบนี้
นี่จ้ะอันนี้ก็บ่ได้บ่ได้สปอนเซอร์เด้อนี่จ้ะบ่ได้ค่าสปอนเซอร์เด้แต่ว่าหัน สาวอีสานปลูกยี่ห้อนี้นะจ้ะมันขึ้นมันงอกงามดีก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้องคิดว่าสิปลูกจั่งซี้เนาะจ้ะ เมล็ดพันธุ์เพิ่นมีคุณภาพจากของสอนแดง คันสิมาเขาเป็นสปอนเซอร์สาวอีสานก็ได้เด้อจ้ะของสอนแดงนี่จ้ะ จ้าเฮาก็พอ นี่ทางหลังเพิ่นก็สิบอกวิธีการหยอดเมล็ดจ้ะพี่น้อง หยอด หนึ่งถึงสอง เมล็ดต่อหลุมหลังจาก แปดถึงสิบ วัน แยกให้เหลือต้นเดียว ความลึกในการหยอดสองเท่าของขนาดเมล็ดจ้ะพี่น้อง
อืม
หยอดหลุมลงไป
แล้วเขาก็เอาที่แหลมๆเนี่ยลง
นี่จ้ะพี่น้องท่านผู้ชมจ้ะโอ้ยหาวพร้อม ท่านผู้ชมก็อย่าหาวไหมล่ะ
เออชุดนอนอย่างนี้
ท่านผู้ชมก็ฮ้องกระตือนจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะท่านผู้ชมข่อยโอ้ยผู้เป็นกำลังใจ จ้ะล่างที่สองแล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ได้สองล่างแล้ว จ้ะพี่น้องหลังจากที่เฮาเพาะฟักทองแล้วเด้อจ้ะ ล่างที่เหลือเฮากลับมาปลูกแฟงต่อจ้ะพี่น้อง แฟงที่เฮาปลูกเป็นพันธุ์สะพายทอง เอฟ หนึ่ง นะจ้ะพี่น้องเด้อ ของสอนแดงคือเราเลยจ้ะพี่น้อง ตรงไหนปลูกฟักทองไว้เฮาก็เฮ็ดเครื่องหมายไว้จ้ะตอนเพิ่นงอกเฮาสิได้รู้ว่า ฟักทองมี มีฮอดไสจ้ะ ปลูกฮอดไส อันนี้แฟงนี่มีอายุเก็บเกี่ยวประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วันค่ะพี่น้อง ระยะเวลาการใส่ปุ๋ยจาก สิบสี่ วันใส่ปุ๋ย ยูเรียและสูตร สิบห้า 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 ต้นละ สิบกรัมจ้ะพี่น้อง ก็ยี่สิบแปดวันก็ใส่ยูเรียกับสูตร สิบห้า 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 สิบกรัมเหมือนเดิมค่ะ สี่สิบสองวันใส่ ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 สิบห้ากรัม แล้วก็ปุ๋ยสูตร ศูนย์ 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 หก ศูนย์ ห้ากรัมจ้ะพี่น้อง ห้าสิบหกวันใส่ปุ๋ย ศูนย์ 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 ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ห้ากรัม กับสูตรสิบห้า สิบห้ากรัมคือเก่าจ้ะ กับเจ็ดสิบวัน เจ็ดสิบวันก็ใส่ปุ๋ยสูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ห้ากรัม แล้วก็ใส่สูตรสิบห้า สิบห้ากรัมคือเก่าจ้ะ กับแปดสิบสี่วันใส่สูตรสิบห้า สิบห้ากรัมพอจ้ะ เก้าสิบแปดวันใส่ใส่สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้ากรัม ร้อยสิบสองวันใส่ ใส่สูตรสิบห้า สิบกรัมจ้ะพี่น้อง จ้ะนี่ก็เป็นวิธีการใส่ปุ๋ยจ้ะพี่น้อง นี่เพิ่นบอกมาจ้ะ
มันทำได้ สี
วิธีการหยอดเมล็ดจ้ะ
เดียว
จ้าบัดนี้สาวอีสานกับพามาเพาะถั่วต่อเด้อจ้าบัดนี้ ถั่วสาวอีสานเป็นพันธุ์ลำน้ำพองจ้ะพี่น้องเป็นของสอนแดงคือเก่าจ้ะ
เก้า เก้าเก้า
มากหลายของสอนแดงนี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ บ่าวไต่เพิ่นเพาะ หลุมละสองเม็ดเด้อจ้ะพี่น้อง
อืม โอเค
เพราะว่าถั่วนี่ เพิ่นใส่พื้นที่บ่หลายจ้ะสองเม็ดก็พอดี สองเม็ดต่อหลุมพอดีเลยจ้ะพี่น้อง
สองเมตรสองเมตรเลย
นี่ห่อหนึ่งก็ได้หลายอยู่เด้อจ้ะร้อยเม็ดอยู่จ้ะพี่น้อง
อืม
วิธีการใส่ปุ๋ยเพิ่นก็สิบวันใส่ยูเรียห้ากรัมจ้ะพี่น้องครึ่งช้อน แล้วก็ยี่สิบวันใส่สูตรสิบห้า สองจุดห้ากรัมจ้ะพี่น้อง สองจุดห้ากรัม ใส่ยูเรียแล้วก็สูตรสิบห้า สองจุดห้ากรัมอย่างละสองจุดห้ากรัมยี่สิบวันจ้ะ สามสิบวันนี่ใส่สองจุดห้ากรัม ใส่สูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์ สองจุดห้ากรัมกับสูตรสิบห้า สองจุดห้ากรัมจ้ะ สี่สิบวันใส่สูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์ สองจุดห้ากรัมกับสูตรสิบห้า สองจุดห้ากรัมจ้ะ ห้าสิบวันใส่สูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ห้ากรัมจ้ะพี่น้องครึ่งช้อน หกสิบวันใส่สูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ห้ากรัมคือเราจ้ะพี่น้องอันนี้เพิ่นบ่เน้นปุ๋ยเด้อจ้ะ ส่วนใหญ่เพิ่นสิเน้นปุ๋ยปุ๋ยคอกจ้ะพี่น้องขี้งัวขี้ควาย ขี้หมูขี้ไก่จ้ะพี่น้อง ของอันนี้เพิ่นบ่เน้นปุ๋ยอันพวกเคมีหยังเพิ่นบ่เน้นนะจ้ะถั่วนี่จ้ะ จ้าพี่น้องตามด้วยเพาะแตงมาทางนี้จ้ะพี่น้อง แตงสาวอีสานเป็นพันธุ์ไมโครซี เอฟ วัน จ้ะ เอฟ หนึ่ง นั่นแหละจ้ะ
เดี๋ยวอะไร
ของสอนแดงคือเก่าจ้ะพี่น้อง อันนี้วิธีการใส่ปุ๋ยมันเด้อจ้า โอ้ยมีเสียงไก่ขันธรรมศาสตร์คักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เสียงดังนิดนึง มันนิดออกจากกระไรเติบอยู่ อันนี้อายุสิบวันใส่ปุ๋ยยูเรียหากรัมค่ะพี่น้อง ยี่สิบวันใส่ปุ๋ยยูเรียกับสูตรสิบห้าอย่างละ สองจุดห้า กรัมจ้ะ สามสิบวันใส่สูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์กับสูตรสิบห้า สองอย่างละ สองจุดห้า กรัมคือกันจ้ะพี่น้อง สี่สิบวันใส่สูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์กับสูตรสิบห้า อย่างละ สองจุดห้า กรัมคือกันจ้ะ บัดนี้อายุห้าสิบวันใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สองจุดห้า กรัมจ้ะพี่น้อง อายุหกสิบวันใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สองจุดห้า กรัมคือเก่าจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็บ่เน้นปุ๋ยเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราจะเน้นเป็นใส่ยูเรียใส่ปุ๋ยไอ้ใส่ปุ๋ยคอกจ้ะพี่น้องบ่แม่นยูเรีย ใส่ปุ๋ยแบบมูลสัตว์จั่งซี้นะพี่น้อง ขี้ไก่ขี้หมูขี้งัวจั่งซี้นะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้แตงนี่อายุเก็บเกี่ยวเพิ่นก็ประมาณสามสิบวันจ้ะ ประมาณเดือนกว่านั่นแหละจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้สาวเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานกับบ่าวใต้นำเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ